ดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดามาตามน้องจินดาแบบด่วนๆน้องจินดางวดที่แล้วให้สองเจ็ดตรงๆงวดนี้เพิ่นฝันว่ายายเพิ่นตายแล้วมาบอกเลขพี่น้องเฮาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ บาทแม่น้องดากินได้พี่น้องเริ่มหมากนี่หมากหาว เป็นแบบนี้พี่น้อง หมากหาว
ติบเข่าบดมาติบเข่า
คนสิพาแบบนี้พาพาแล้วก็เอาไว้กินพี่น้องเอาไว้เคี่ยวเวลาผู้เฒ่าผู้แก่มาเนี่ย แล้วพากันเคี่ยวแบบนี้พี่น้อง มันเป็นหมากหาวพี่น้องหมากตากแห้ง กินเคี่ยวหมากกิน ผ่าแบบนี้พี่น้องเป็นพวงเป็นพวงแบบนี้เด็กน้อยผู้ใหญ่กินเบิดเนี่ยพี่น้องเลย
ไม่ได้อยู่เฮืองได้กิน
อืม อืม แต่ก่อนแม่ของดาก็กินพี่น้องกินแล้วคือว่ามีแห้งนี่พี่น้องเลยนี่ ไปโรงเรียนกับกำไปใส่ถุงเนาะเคี่ยวตัวไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้พี่น้องเอ้ยกิน แม่น้องดามาตามน้องจินดาแบบด่วนๆงวดที่แล้วน้องจินดาเพิ่นบอกสองเจ็ดพี่น้องถูกกัน เบิดบ้านเพิ่นว่าพี่น้องถูกกันคนละบาทสองบาทพี่น้องเอ้ย งวดนี้อ่างวดนี้เพิ่นให้มาแล้วพี่น้องคนให้เลขมาสามคู่พี่น้อง งวดที่แล้วตัวบอกเลขสองเจ็ดติ ตัวฝันบอกหรือจังใด อีลาฝันติลูก ฝันว่าจะได้เราดู ได้สิวะ ตัวตัวฝันว่าจะได้เราให้ เอฟ ซี ฟังดู อีลาฝันว่าจะได้ลูก อืมเอาบ่ต้องปิดปากบ่ต้องอายอายเห็นหยังบอกเลยทำตามตัวทำตามสบายเลยลูกบ่ต้องอาย อายหยังค่ะ เอฟ ซี ถือ เอฟ ซี เพิ่นก็โอนเงินมาให้ใส่ซื้อขนมเด้ เราดู เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้ต้องการเพิ่นต้องการเลขเด้ เอฟ ซี
ยายตายแล้วบอกเลข
ยายยายยายอีหลาน่ะตายแล้ว แล้วมาบอกเลขอีหลา เพิ่นบอกเป็นตัวเลขนะลูกหรือบอกเป็นจังได
เอาไปตะเลข
ฮะบอกดังๆบอกดังๆบ่ได้ยินเพิ่นบอกตัวใด
สี่ศูสี่หนึ่ง
เพิ่นบอกสี่หนึ่ง เพิ่นบอกตัวเดียวนะ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์หรือศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
อืม แล้วก็ตัวใดมีมีสำนีบ่
แปดศูนย์
อ๋อ เราบอกเลขสามโตสามเลขสามคู่ติลูก เราเราบอกเราบอกบนบอกลางบ่ยายตัวนะ บ่บอกเลย ยายหงนี่ตายแล้วตายได้จักปีแล้วยายหงนี่ หืม เราเราเราเห็นจังได๋จังมาบอกฝันเอาตัวจังฝันนะ ตัวจังอันนะ เรามาบอกแต่ว่าเลขสิออกแล้วบอกได้จังได อืมว่าต้องอายไปบอกได้เลยบอกเลยว่าธรรมดาเลย เอฟ ซี เพิ่นบ่ว่าดอก ถ้าหน้าหน้าสิท้าความเนาะยายตัวนี้ยายอีหลานี่ตายไปแล้วประมาณปีหนึ่งเนาะประมาณปีหนึ่งตายแล้วมาบอกเลขอีหลา ว่าเลขสิออกสี่หนึ่ง ศูนย์เจ็ด แปดศูนย์แม่นบ่หน้าเข้าใจแม่นบ่ บัดนี้แหละบัดนี้ในสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดศูนย์นี่โตมักตัวใด
สี่หนึ่ง
โตมักสี่หนึ่งเน้นสี่หนึ่งเนาะอืมมักสี่หนึ่ง ถ้าซื้อเลขนี่ เอฟ ซี เพิ่นก็โอนเงินมาให้แล้ว พอได้ซื้อขนมมื้อนี้คือบ่ไปโรงเรียนมื้อนี้
โรงเรียนหยุด
เออโรงเรียนหยุดติลูก มื้อนี้เพิ่นบ่ไปโรงเรียนเด้อโรงเรียนหยุดพี่น้องมื้อนี้ก็วันวันศุกร์เนาะบ่ได้ไปโรงเรียน น้องเพิ่นบ่ไปโรงเรียนอีแม่ไปไสอีแม่ไปไส ฮะอีแม่ยุ่มไปไส
ไปนา ไปหน้าหรือยัง
ไปไหนไปงานดอง
ไปงานหรอก
อืมไปซอยงานดอง <laughs> น้องจินดาพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นให้เลขเขาสองเจ็ดตรงๆพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้สามคู่คือกันพี่น้องงวดที่แล้ว งวดนี้เพิ่นว่ายายเพิ่นยายที่ตายแล้วมาบอกเลขเพิ่นพี่น้องบอกเลขสามคู่พี่น้อง ซึ่งมีสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดศูนย์พี่น้องถึงแต่ว่าหนึ่งในนั้นพี่น้องเพิ่นสิมัก เพิ่นมักสี่หนึ่งพี่น้อง น้องเอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง เด้อจ้ะน้องเลขของน้องจินดาน้องจินดางวดที่แล้วให้สองเจ็ดตรงตรงงวดนี้ให้มาแล้วพี่น้อง
มึงมา
ให้มาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นยายเพิ่นตายแล้วมาบอกเลขสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดศูนย์ ในสามคู่นี่เพิ่นบอกเพิ่นมักสี่หนึ่งพี่น้องเน้นสี่หนึ่งนะพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักมัก จัดเลยพี่น้องเลยเพราะว่าวันที่สองพฤษภาคมหกแปด
ก่อน กูยังโหลดยังบ่เบิด
อาจจะเป็นโชคเป็นลาภก็ได้พี่น้องโอ้เสียงแซวขนาดพี่น้องมือแต่เด็กหน่อยเต็มอยู่ในเตียงพี่น้องเลย ว่าช่วงนี้ก็เจ้าปิดโรงเรียนนะพี่น้องมันก็เลยเสียงเล็กน้อยเล็กน้อยก็เลยอยู่บ้านหลายพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นี่เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องเด็กน้อยเพิ่นก็บอกตามที่เพิ่นฝันพี่น้องบางคนเพิ่นก็ฝันบางคนเพิ่นก็ว่าไปไฮ่ไปนาแล้ว
เรื่องที่ไอซิลี่นะมีอะไรแบบนี้
ได้ยินเสียง คนห้องบอกประมาณนี้พี่น้องมันมีหลายคนด้วยพี่น้องบ้านแมวดาแบบ หลายคนก็หลายเนาะพี่น้องเนาะแต่เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่จำได้ส่ำนี้พี่น้องฝันน้อยๆบ่ได้ฝันหลายพี่น้อง ยายหงนี่ตายเพิ่นอายุเท่าไหร่บ่ หกสิบห้า
หาสิบปลายหาสิบปลาย
แม่นหกสิบบ่
หา
หรือห้าสิบเก้าเนาะ
หาสิบเออ ไม่รู้จังเลยจะเป็นจะได้ว่าโอ้ยไม่บางพี่
อืม เนาะ พี่น้อง อายุยายที่ตายเพิ่นน่าสิห้าสิบเก้าแม่นถ้าจำบ่ผิดปีที่แล้วเนาะเพิ่นตายเนาะ ห้าสิบเก้าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี สิว่าเอ้ยอายุคนตายแล้วแม่น้องกระดาเพิ่นว่า อายุคนตาย ห้าสิบเก้านะคะ อายุ
เข้มหมูสี
อายุยายที่ตายแล้วพี่น้องยายเพิ่นตายแล้วอายุห้าสิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็อายุยังบ่ทันหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปก่อน
อืมก็ขอบคุณน้องจินดาหลายๆเด้อที่ให้แนวทาง
มึงนี่นะเก่ง
ขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภถูกหวยกับน้องจินดาเฮงปังๆนะคะ
ชะ
ขอบใจน้องจินดาหลายๆน้องจินดาเพิ่นก็อยู่นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อบ่ได้หยุดโรงเรียนพี่น้องเพิ่นก็เลยได้อยู่บ้าน ว่าช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวเนาะถ้าเกี่ยวข้าวก็ได้ไปเกี่ยวข้าวแม่นบ่ลูก แม่นบ่อืม ทีนี้ยังไม่ทันได้เปรียบข่าวพี่น้องพี่น้องนี่เด้อพี่น้องนี่
ดาวสิเกม เกมตาโต
สรุปแล้วเลขน้องจินดาฝันเห็นยายที่ตายแล้วมาบอกเลขสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดศูนย์อายุยายที่ตายแล้วอายุห้าสิบเก้าพี่น้อง
พอเกมตาโต
งวดที่แล้วคนก็ให้เข่าตรงๆพี่น้องสองเจ็ดตรงๆพี่น้องงวดนี้ก็บ่แน่พี่น้อง อาจจะเป็นโชคเป็นลาภก็ได้พี่น้อง แคปหน้าจอไปเด้อพี่น้อง
อ้าวไปเลย
ไปตลาดเอาผักบุ้ง เอาซองกองไกลๆกันนี่แม่ ผักบุ้งเดี๋ยวหาเงินก่อน เด้อพี่น้องตลาดบ้านแม่น้องดาพี่น้องผัก
อันค่าเสื้อแม่ว่าเนี่ย
หน่อไม้ต้ม
ทางใดไม่ใหญ่
อันนั้นจะเป็นหน่อไม้ต้ม
เออ แม่พ่อ
แม่มันก็ดำ
ทางบันนี้บ่บ่
ตลาดในหมู่บ้านนะพี่น้องเด้อตลาดในหมู่บ้าน
บ่งัว ซื้องัวเขามาเออ
น้อยกลมๆผูก
เออ ทางการดอกเออ
มันอยู่หม่องเทียงกูผูก
โอ้
หน่อไม้ต้มก็มี
ว่า อันนี้
ว่ามันแหละ
มันไปเดียวเออมันลง
หน่อไม้เป็นถุงๆ
ตามเป็นงัวตาวันนี่ฮะ ไปดำงัวลูกตานะ เออ ว่าน้ำมันน่ะมันมันไปหามันบ่ได้ถามคนนะว่ากูสิตีตามึงมันไป ถามไปหาเพียงก็เดียวสิถาม
มันออกแต่พี่มันออกมา
เออนี่ไปประมาณเพนที่สองโมงนี่นะไม่ใหญ่
ซื้อ
เออเออ
เจอ
เขาสิบอกมันไปเบิ่ง